สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่เอนะคะ ตนิศรีจันเฟื้อค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามนะคะ บ้านกลาง ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ ก็หมู่ของเราอะนะคะ ก็รณรงค์เรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะคะ รั้วกินได้ ส่งเสริมการปลูกผัก ในที่ทางสาธารณะนะคะ ตามพระราชดำริของกรมสมเด็จพระเทพนะคะ ก็ทำอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคะ หลายๆบ้านหลายๆหลังคาเรือนที่ทำอยู่เนี่ยก็คือ มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเพื่อที่จะดูแลสุขภาพของคนในชุมชน แล้วก็แบ่งปัน พืชผักของเรานะคะ ให้เพื่อนบ้านให้ชุมชนด้วยกันก็ทำอย่างนี้มามานานแล้วนะคะ ประมาณสามปี สองสามปีมาแล้ว ก็อย่างเช่นเราปลูกเนี่ยนะคะ เด็กๆเขาก็จะถามว่าวันนี้ วันนี้ผู้ใหญ่มีอะไร มีอะไรกินบ้าง เขาก็จะมาเลือกเราก็บอกเลือกได้เลยตามสบายเขาก็จะมา ทีนี้เวลาเขาเก็บไปแล้ว เขาก็ทำกับข้าวมาฝากเราด้วยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ทุกๆหลายหลังคาเรือนในหมู่สาม ตลอดจนรั้วกินได้ที่มีการแบ่งปัน ก็จะมีอยู่หลายที่เหมือนกัน แม้แต่ในหมู่บ้านจัดสรรนะคะ หมู่บ้านเมืองประชาเนี่ย ที่ไม่มี ดินเลยเป็นซีเมนต์ทั้งหมด ก็ยังมีการปลูกรั้วชะอม เพื่อให้คนในชุมชนนะทานได้ด้วยกัน ทีนี้คนที่เขาเก็บทานกับคนปลูกเนี่ย คนปลูกแบ่งให้ทานคนเก็บก็ช่วยดูแลรักษาตัดแต่งรดน้ำต้นไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะในหมู่สามซึ่งพี่เองก็ส่งเสริมมาตลอดนะคะแล้วก็จะมีโครงการเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการประกวดผักสวนครัวในหมู่บ้านของเรานะคะเพื่อเพื่อที่จะ ทำยังไงให้ คนที่เขาปลูกอยู่แล้วเขาดูแลสุขภาพอยู่แล้วเขาเอื้อเฟื้อชุมชนอยู่แล้วได้ทำต่อมี มีกำลังใจมีขวัญกำลังใจโดยที่เราเนี่ยก็หารางวัลหาเม็ดผักหาพืชผลให้เขาปลูกส่งเสริมให้เขาทำต่อไปในอีกในอีกมุมหนึ่งก็คือทำให้คนที่อยู่ในชุมชนของเราที่ยังไม่ได้ทำได้ทำบ้างได้เห็นประโยชน์ก็จะมีการ เพิ่มวงของการปลูกผัก แล้วก็เพิ่มวงของสุขภาพดีให้กับชุมชนแล้วก็เพิ่มวงของไมตรีจิตเอื้ออาทรซึ่งกันในชุมชนด้วยค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือหมู่บ้านเราให้ความสำคัญแล้วก็ส่งเสริมมาตลอดเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่จะพาไปดูหลายๆที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนสกรวิกาข่าวชื้น ได้ทำ ผักสวนครัว มีปลูกผักบุ้ง มีปลูกบวบ มีผักกาด มีกวางตุ้ง มีปลูกมะนาว มีในดงนี้ก็มีผักหวานก็มี พอเก็บกินไม่ทันก็ไปแจกเพื่อนบ้าน แต่ไม่ได้ขาย <laughs> ก็แจกแจกพี่ๆน้องๆพี่ๆน้องญาติเยอะ
ด้วยความที่เรากลัวสารพิษจากผักจากพืช เพราะฉะนั้น จริงๆเราก็ต้องซื้อกินนะนะ แต่ว่าเราก็เลยหาวิธีการหลีกเลี่ยงด้วยการมาปลูกซะ แล้วก็ไม่ไม่ใช้สารพิษอะไรเลยที่จะฉีดยาหรืออะไรพวกนี้ ก็จะมีหลากหลายนะ โดยเฉพาะ พริก มะเขือ มะนาว เยอะมากอะนะคะ เอาไว้รับประทานเองบ้างแล้วถ้าเหลือก็แจกแบ่งกัน อันนี้เป็นส่วนของครัวทิน พวกเราไม่มีอะไรเราก็จะเดินมาเก็บโดยเฉพาะพริก ก็ได้เป็นอาหารแล้วก็แจก ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย แล้วก็เราก็ได้ออกกำลังกัน ได้รดน้ำได้ ใส่ปุ๋ยได้อะไร ก็วันหนึ่งก็จะหมดไปกับไอ้เจ้าสิ่งพวกนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสุขภาพกายสุขภาพจิต แล้วก็กับเพื่อนบ้านนะจ๊ะ
เอาก็ดีสุขภาพไม่ต้องไปซื้อเขากินประหยัดในตัวไม่ต้อง มีโรคมีภัยไม่ได้มียาพิษอะไรไม่ได้ฉีดยา